สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ โครงสร้างพื้นฐานของรถไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีโครงสร้างพื้นฐานรถไฟที่ค่อนข้างจะไม่เป็นสองรองใครนะครับ แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าใครในโลกนะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูกันว่ารถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายๆสายหลายๆสีมากๆนะครับ สีเขียว สีเหลือง สีชมพูนะครับ มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีเพิ่มอีก สาม สีนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่แบบโอ้โหเยอะมากๆสำหรับรถไฟนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโครงสร้างของรถไฟนะครับ หรือว่ารฟทนะครับ ที่เป็นของ เอ่อประเทศไทยเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการ เอ่อเพิ่มนะครับ หรือว่าขยายเส้นทางที่ให้มันแบบควบคุมแบบมากขึ้นนะครับ โดยขยายเนี่ยจะใช้งบประมาณ สามแสน ล้านเลยนะทุกคน ขยายไปถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ก็เป็นเส้นทาง หก เส้นทางนะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหายังไงไปรับชมกันเลยครับ และนี่คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรถไฟในประเทศไทยนะครับ เอาจริงๆประเทศไทยเนี่ยก็มีรถไฟใช้มาตั้งแต่ เป็นร้อยปีนะครับ คือสุดยอดมากๆ และคลิปนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณ Up Future Channel ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ล่าสุดทางกระทรวงคมนาคมเตรียมขยายเส้นทางอีก หก สาย รวมระยะทางกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ด้วยงบประมาณมหาศาลถึง สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาท
โอ
เพื่อยก้ระดับระบบรางไทยให้ทันสมัยและเชื่อมโยงทุกภูมิภาคอย่างไร้รอยต่อ
ย
รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง
สุดยอด
Up Future Channel ได้เลยครับ
ประเทศที่จะเจริญแล้วก็พัฒนาได้เร็วที่สุดนั่นก็คือระบบโครงข่ายหรือว่าเส้นทางที่ดี
กระทรวงคมนาคมเดินหน้ารถไฟทางคู่เฟสสองอย่างต่อเนื่องนะครับ
นะครับ
โดยล่าสุดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีการเปิดเผยว่า
จึงรุ่งเรืองกิจ
การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการยื่นข้อเสนอแผนการก่อสร้างรถไฟทางคู่เพิ่มเติมอีก หก เส้นทาง
โอ
รวมระยะทางทั้งสิ้น
้
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมต
สุดยอด
ร วงเงินลงทุนรวมกว่า สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
โอ้โห
โดยโครงการนี้นะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติจากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.เพื่อให้สามารถเดินหน้าประมูลและรวมถึงเริ่มก่อสร้างตามเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สุดยอดมากทุกคน
สำหรับโครงการรถไฟทางคู่เฟสสองนะครับแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มลำดับความสำคัญ ซึ่งกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเร่งด่วนประกอบด้วย สาม เส้นทางหลัก ได้แก่เส้นทางสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลาในระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สายปากน้ำโพเด่นชัย ระยะทาง สองร้อยสิบแปด กิโลเมตร วงเงิน แปดหมื่นหนึ่ง พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท และเส้นทางชุมพรสุราษฎร์ธานี
โอ้โฮ
ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท สำหรับกลุ่มที่สองนะครับ ได้แก่เส้นทางถนนจิระอุบลราชธานี และรวมถึงเส้นทางเด่นชัยเชียงใหม่ รวมระยะทางอีก สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร และกลุ่มสุดท้ายนะครับ คือเส้นทางหาดใหญ่ประดังเบซา ในระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งมีวงเงินประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ทั้งนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เตรียมข้อมูลประกอบการพิจารณาอย่างครบถ้วน
งบ เยอะมากประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ปริมาณผู้โดยสารและสินค้า ระบบจุดตัดทางรถไฟ และรวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเรื่องทั้งหมดนะครับ จะถูกนำเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถเริ่มต้นโครงการได้อย่างราบรื่น โดยเป้าหมายของโครงการนี้นะครับ คือการยกระดับโครงข่ายระบบรางของประเทศไทยให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพ และรวมถึงลดการพึ่งพาระบบขนส่งทางถนนในระยะยาว
สุดยอด
และนอกจากนี้นะครับ ทางกระทรวงคมนาคมยังให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าและการเดินทางระหว่างภูมิภาค โดยจะเป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจจากเหนือจรดใต้ ตั้งแต่ชายแดนลาวจนถึงมาเลเซีย ซึ่งโครงการรถไฟทางคู่เฟสสองนี้นะครับ
โอ้โฮ
จะช่วยลดระยะเวลาเดินทางได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนโลจิสติกส์ ลดอุบัติเหตุ และรวมถึงเป็นการเตรียมพร้อมประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางคมนาคมของอาเซียนอย่างแท้จริง
โอ้ สุดยอดมาก
สำหรับโครงการขยายรถไฟทางคู่ทั้ง หก เส้นทางนี้นะครับ จึงไม่ใช่เพียงแค่การลงทุนด้านคมนาคม แต่เป็นการวางรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจไทยในระยะยาว โดยเฉพาะในยุคที่การขนส่งและการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคนั้น จะมีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้นในเวทีระดับโลก เมื่อเราพิจารณาในรายละเอียดของโครงการรถไฟทางคู่เฟสสองทั้ง หก เส้นทางนะครับ โดยสามารถแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มตามลำดับความเร่งด่วน โดยกลุ่มที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับความเร่งด่วนมากที่สุดก็คือกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย สาม เส้นทางหลักนะครับ ได้แก่เส้นทางสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลา ในระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน หกหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ซึ่งเส้นทางดังกล่าวนี้นะครับ
โอ้โฮ
เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมภาคใต้เข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจชายแดน อีกทั้งยังเป็นโครงข่ายรองรับการเดินทางของประชาชนเป็นจำนวนมาก ถัดมาครับคือเส้นทางปากน้ำโพเด่นชัยในระยะทาง สองร้อยสิบแปด กิโลเมตร ในวงเงิน แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งเส้นทางนี้นะครับเป็นโครงข่ายภาคเหนือที่เชื่อมโยงเข้าสู่ภาคกลาง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเดินทางสู่ภาคเหนือได้สะดวกรวดเร็ว และเส้นทางสุดท้ายครับ ก็คือเส้นทางชุมพรสุราษฎร์ธานี ในระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นเส้นเชื่อมต่อแนวตั้งที่เพิ่มความต่อเนื่องให้ระบบรางภาคใต้นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก
สุดยอดมาก
สำหรับกลุ่มลำดับถัดไปนะครับ ก็คือกลุ่มที่สอง ซึ่งมีสองเส้นทางหลักได้แก่ เส้นทางถนนจิระอุบลราชธานีในระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตร มูลค่า สี่หมื่นสี่พั พันเก้าสิบห้า ล้านบาท ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยยกระดับการเดินทางและรวมถึงการขนส่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อย่างครอบคลุม
โอ้โฮ
โดยเฉพาะการขนส่งสินค้าเกษตรที่มีปริมาณมาก อีกหนึ่งเส้นทางครับ เส้นทางเด่นชัยเชียงใหม่ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ในวงเงิน หกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เส้นทางนี้ถือเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญในเชิงการท่องเที่ยวระดับประเทศ ซึ่งหากได้รับการพัฒนาในรูปแบบทางคู่นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการเดินทางสู่ภาคเหนือได้อย่างมีนัยยะสำคัญ มาที่กลุ่มสุดท้ายครับ เส้นทางหาดใหญ่ประดังเบซา ในระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร วงเงินลงทุนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางสั้นที่สุดนะครับ แต่ว่าก็มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เนื่องจากเป็นเส้นทางหลักในการเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย ซึ่งถ้าหากเส้นทางดังกล่าวได้รับการพัฒนาเป็นระบบรางคู่ จะช่วยเพิ่มความต่อเนื่องในการขนส่งข้ามแดน และรองรับปริมาณการขนส่งที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคต
โอ้ สุดยอดวางแผน
สำหรับการพัฒนาโครงการรถไฟทางคู่เฟสสองนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มเส้นทางรถไฟ แต่ยังเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศให้มีประสิทธิภาพ และรวมถึงมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับสำหรับเหตุผลหลักที่มีการผลักดันให้โครงการนี้มีความสำคัญเร่งด่วน นั่นก็คือการแก้ไขปัญหาคอขวดในระบบรางไทยที่ยังคงใช้รางเดี่ยวในหลายพื้นที่ ซึ่งก็ทำให้รถไฟต้องจอดรอหลีก ส่งผลให้เสียเวลา และรวมถึงไม่สามารถเพิ่มขบวนรถได้มากนัก ซึ่งการสร้างรถไฟทางคู่นี้นะครับ จะทำให้รถสามารถวิ่งสวนกันได้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มความถี่ของการให้บริการ ลดเวลาการเดินทางลงได้เฉลี่ยถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในด้านผู้โดยสารและการขนส่งสินค้า
โอ้โฮสุดยอดมาก
ในด้านเศรษฐกิจครับ โครงการนี้ถือเป็นนกลไกสำคัญในการลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ฉุดรั้งขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมและการเกษตร การเปลี่ยนจากการขนส่งทางถนนสู่ทางรางนะครับ จะเป็นการช่วยลดต้นทุนได้อย่างมากในระยะยาว นอกจากนี้ยังเป็นการลดภาระบนถนนสายหลัก ซึ่งปัจจุบันประสบปัญหาการจราจรหนาแน่นและอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ขณะเดียวกันนะครับ ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากการขนส่งทางราง ปล่อยคาร์บอนต่ำกว่าระบบขนส่งในรูปแบบอื่นๆ ทำให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศไทย ทั้งนี้นะครับการเดินหน้าโครงการรถไฟทางคู่เฟสสอง
โอ้โฮสุดยอดมาก
จะเป็นการช่วยเชื่อมโครงข่ายระบบรางให้สมบูรณ์ รองรับการเดินทางและการขนส่งข้ามภาคอย่างราบรื่น พร้อมกันนี้นะครับ ยังเป็นการสนับสนุนแผนพัฒนา อี อี ซี และรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เพื่อเสริมศักยภาพไทยสู่ศูนย์กลางโลจิสติกส์อาเซียนอีกด้วย
โอ้โฮ สุดยอดมาก
ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ
ก็ถือว่าการพัฒนาโครงข่ายหรือว่าระบบรางคู่ของประเทศไทยเนี่ยคือไปไกลมากๆ แล้วก็แต่ละปีนะครับก็จะมีการทำแบบเขาเรียกว่าอะไร มีงบประมาณแล้วก็มีการทำแบบต่ออย่างต่อเนื่องอะทุกคน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยมีการ เอ่อต่อเนื่องมากๆนะครับ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยก็เป็นทุนของในประเทศด้วย อีกอย่างก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุนสำรองของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับในการที่จะพัฒนาประเทศชาติให้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยพยายามเขาเรียกว่าอะไรทำให้ประชาชนนะครับสะดวกสบายทำให้ผู้ลงทุนนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ เอ่อการซื้อขายหรือว่าขนส่งสินค้าในประเทศเนี่ยมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าระบบโครงข่ายถนนหนทางหรือว่ารถไฟเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างมากๆนะครับ โอเคทุกคนสำหรับทีนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ